อ้าวไม่เอาลูก ไม่แอบดูไก่จะขึ้นต้นไม้นี่ เห็นไหม เอาเอาเอาขึ้นแล้วตัวน่ะ เอาเลี้ยวเบิ้งเลี้ยวเบิ้ง ขึ้นแล้วขึ้นแล้วมึงเพิ่นสิโดดขึ้นยังไง โอ้ขึ้นจังสี่เนาะ บ้านหลังนี้คอกไก่บ่มีหรอกไก่อยู่น้ำกกไม้เนาะเต็ม ปานนก อ้าวพุ่นน่ะ ตีกันอยู่เทิงพุ่น เอาขึ้นไปบัดนี้ พุ่นน่ะเต็มอยู่เทิงพุ่นปานนก เอาขึ้น อยู่แบบธรรมชาติอีหลีนะคะนี่ ไก่มาโดยธรรมชาติเนาะหนีมาหนีตายมาอยู่น้ำเลี้ยงเพิ่นมาจนใหญ่มีไข่มีลูกออกลูก จากไข่สามสี่ตัวออกเป็นหลายร้อยเต็มบ้านอยู่ เอาตัวนี้สิขึ้นไปไสนี่เอาขึ้นไป เอาขึ้นไปเฮือนเก่าก็มีเอาสิขึ้นกกไม้ก็ขึ้นนะลูกเด้อ เอาบินขึ้นไปแล้วตัวนั้น เอา พุ่นน่ะตัวนั้นก็ได้ เอาขึ้นไปอยู่ อยู่เทิงบ่มีคนอยู่ก็แล้วมีไก่อยู่เอา เต็มเบิด ขึ้นเบิดแล้วยังเลยนี่กกนี่ คือพากันขึ้นนอนแต่เว้นแท้ลูก เบิ่น่ะเต็มอยู่ แม่นเบิดเด้อค่ะดำๆมัน ไก่อยู่เทิงหันเป็น เศร้าโตพุ่นค่ะ มืดอึมซึมอยู่ป่านนก ว่าแม่นนกเนาะเกาะอยู่เทิงกกไม้ มันแม่นไก่ ตื่นเช้ามาก็ลงหากิน กินอยู่บ้านบ่พอก็ไปนำเฮือนคนเขาก็จับต้มก็มี อ๋อขึ้นไปอยู่หั่นละ ว่าน่ะเต็มหมดเนาะเคยเห็นบ่เนาะ เอาเลี้ยงแบบธรรมชาติอีหลี ครับจักสิเฮ็ดจั่งใดเพิ่นบ่ มักอยู่คอกเนาะคอกก็มีอยู่ดอกเฮ็ดคอกหมู หมูตายแล้วก็ให้เพิ่นอยู่คอก อ้าว อ้าวไปแล้วไปแล้ว ช่างติ๊กกลับบ้านแล้ว โอ้ยเพิ่นน่ะ โอ้ยเพิ่นเนาะ อยู่เต็มเลย เอาเลี้ยงกันไปเนาะ ดูแลกันไป หาแนวให้กิน เลี้ยงกับบ่กล้าขาเนาะ เลี้ยงเอาบุญ เอาให้ได้บุญให้โชคหลายๆเด้อไก่เด้อ เอาพากันนอน